ลุยต่อกับ Canis แดนใต้ วันนี้เรามาอยู่ใจกลางอเมริกากลาง เพื่อพบกับโคโยตี้ subspecies ตัวหนึ่ง คือโคโยตี้ฮอนดูรัส ชื่อวิทยาศาสตร์ Canis latrans hondurensis ชื่อก็บอกชัดเจนว่ามันอยู่ฮอนดูรัสนะครับโคโยตี้ฮอนดูรัสเนี่ยมีลักษณะเด่นอะไรบ้างเมื่อเทียบกับญาติของมัน ก็เช่นเดียวกับโคโยตี้ในเขตร้อนอื่นนะครับ พวกมันเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าโคโยตี้ตอนเหนือ สีขนอาจจะมีแนวโน้มไปทางสีน้ำตาลแดง หรือสีน้ำตาลอมเทาเข้ม เพื่อช่วยการพรางตัวในสภาพแวดล้อมที่เป็นป่าและทุ่งหญ้าเขตร้อน ที่อาศัยหลักก็แน่นอนว่าฮอนดูรัสนะครับ แต่อาจพบการกระจายพันธุ์ต่อเนื่องไปยังพื้นที่ใกล้เคียงในนิการากัว แล้วก็เอลซัลวาดอร์ด้วยเหมือนกับก่อนอันนี้เลย พวกมันปรับตัวได้ดีในป่าผลัดใบเขตร้อน ป่าสนขาวในบางพื้นที่ทุ่งหญ้าสะวันนาและพื้นที่เปิดโล่งต่างๆ รวมถึงพื้นที่เกษตรกรรมโคโยตี้ฮอนดูรัส แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของโคโยตี้ในการขยายถิ่นลงมาสู่แดนใต้พันหนึ่ง และเติมเต็มช่องว่างทางนิเวศวิทยาให้กับอเมริกากลาง พวกมันเป็นนักล่า และนักเก็บกินสารพัดประโยชน์คือกินทุกอย่างแหละ ตั้งแต่สัตว์ขนาดเล็ก ผลไม้ ไปจนถึงซากสัตว์ ช่วยควบคุมประชากรสัตว์ฟันแทะด้วย ปัจจุบันสถานะการอนุรักษ์นี้ก็ยังเป็น least concern นะครับ คือไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่